ว่าแล้วไม่มีผิดสำหรับดราม่าสุดเร่าร้อนของครอบครัวน้องต้นข้าวสุปรียา ที่ตอนนี้นะคะแฟนคลับพูดถึงกันอย่างมากเลย เกี่ยวกับเรื่องราวพ่อกับแม่ และเกี่ยวกับเรื่องราวมากมายสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวนะคะ ที่แฟนคลับอย่างเราเนาะได้มีการรับชมคลิปของทางน้องต้นข้าวที่ได้มีการรีบไปวิ่งขึ้นรถกับทางคุณแม่นะคะ แล้วสุดท้ายแล้วค่ะคุณขาก็เป็นประเด็นจนได้ กับเรื่องราวที่มันจะมี เอฟ ซี บางกลุ่มบางพวกบางประเภท ที่ชอบมาแต่งชอบมาพูดมาว่ามานั่งวิจารณ์ ทั้งๆที่ไม่รู้ความจริงเลย ทุกคนขาถ้าใครรู้ความจริงหรือว่าใครที่เป็น เอฟ ซี น้องโดยแท้จริงอ่ะ ทุกคนจะรู้ว่ายังไงเกี่ยวกับเรื่องราวนี้ ยังไงเกี่ยวกับเรื่องราวพ่อและแม่ จนทางล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนขาแอดมินนี้นะคะได้ไปเจอมาโพสต์เกี่ยวกับเรื่องครอบครัวที่ไม่ควรล้ำเส้นของ เอฟ ซี ท่านหนึ่งค่ะ ออกมาโพสต์ภายในกลุ่มต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งค่ะ จากคุณหนุ่มบางขันหมากเนาะที่มีการออกมาโพสต์ล่ายยาวถึงเรื่องราว เพื่อนนะคะบอกว่าเรื่องครอบครัวไม่ควรล้ำเส้น งานเกิดเมืองกาญจน์ สองทับเก้า ใครดูไลฟ์สดช่องต้นข้าว Official จะเห็นเลยว่าหลังเวทีก่อนขึ้นแสดง เด็กน้อยคึกคักถึงสุดขีด หยอกทีมงาน หยอกย่า ล่าเริงแจ่มใส แต่งตัวด้วยความมั่นใจ เป็นตัวของตัวเองเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ พร้อมสำหรับขึ้นแสดง และก็จริงตามคาด งานแสดงเมื่อคืนนั้นถือเป็นงานที่ต้นข้าวนะคะ top form โชว์พลังเสียงได้โหดมาก เพลงยากๆต้นข้าวเก็บได้หมด งาน entertain คนดูคู่กับพี่ปิงก็ไหลลื่น นั่นคือผลที่เธอได้จากการพักเสียงมาสามวันบวกกับการไป up skill การแสดงจากโค้ชลูกน้ำ มีผลต่อการพัฒนาความสามารถด้านด้านกายภาพได้อย่างชัดเจน ปัจจัยที่สำคัญอีกอย่างนั่นคือด้านกำลังใจ งานที่เธอมีความสุขสุดๆ และเล่นในบ้านเกิดตัวเอง เล่นในที่ที่ตัวเองวาดฝันเอาไว้ งานเมื่อปีกาย เธอติดต่อผู้จัดงานขอพื้นที่เล็กๆ เพื่อยืนร้องเพลงปลดหมวกหาเงิน แต่งานเดิมในปีนี้ ผู้จัดติดต่อเธอ แสดงให้มาแสดงคอนเสิร์ตบนเวทีใหญ่ นี่คือความสุขของเด็กสาว ที่ชะตาชีวิตเปลี่ยนแปลงพลิกผันเพียงข้ามปี ยิ่งกว่านั้นเลยนะคะ คือคืนนี้เธอมีความสุขยิ่งทวีคูณ คือกำลังใจจากครอบครัว งานนี้มีพ่อมาส่ง ย่ากอดก่อนขึ้นเวที และมีแม่มารับกลับบ้าน มันคือความสุขที่เธอตามมาทั้งชีวิต แต่ความสุขในครอบครัวเธอนั้นกลับถูกใครก็ไม่รู้ มานั่งวิจารณ์ มาตัดสิน แล้วก็มาพูดตามความคิดของตัวเอง โดยที่ไม่รู้เงื่อนไขปลายชีวิตของน้องเลย ครอบครัวน้องก็ดำเนินปกติเหมือนครอบครัวคนอื่นทั่วไปแหละครับ พ่อแม่แยกทางกัน แต่ละคนต่างไปมีครอบครัวใหม่ชีวิตใหม่ มีภาระหน้าที่ใหม่ แต่ ก็ยังรับผิดชอบส่งเสียเลี้ยงดูตามฐานะอัตภาพของแต่ละคนที่น้องต้นข้าวเลือกอยู่กับย่าเพราะอยู่กันแบบสองคนและมันสบายใจแม้บางครั้งจะไม่อิ่มนอนไม่อุ่นก็ดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดมันเรื่องปกติเรื่องของแม่ย่านี้เขาก็เล่าให้ เอฟ ซี ฟังแล้วถ้าติดตามตั้งแต่ช่วงแรกๆหนึ่งเลยตอนประกวดดวลเพลงแม่ร่วมออกค่าเดินทางให้ต้นข้าวสองในเฟซต้นข้าวก็โพสต์รูปแม่ออกบ่อยและรูปแม่ก็อยู่ในทีมงานและตามดูแลน้องในช่วงแรกหลังๆแม่ปลีกตัวออกมาเพราะคงว่าไม่อยากเป็นขี้ปากบางคนที่หาว่าเกาะลูกดังแล้วก็คนโพสต์นะคะบอกว่าอันนี้ผมคิดเองอ่าต่อมาค่ะสามเฟซแม่เขาที่ต้นข้าวแท็กหลังจากลูกดังก็แทบไม่เคยอ้างถึงลูกเลยเหตุผลน่าจะตัดรำคาญพวกขี้สอดประสงค์ร้ายนี้ผมก็คิดเองอ่าต่อมาค่ะบอกว่าชีวิตครอบครัวเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วมาถึงวันนี้ชีวิตครอบครัวน้องมันอาจเปลี่ยนแปลงแต่สัมพันธ์คงไม่เปลี่ยนไปมันยังเหมือนเดิมต้นข้าวกตัญญูนอกจากย่าก็รักพ่อรักแม่รักด้วยสายใยและเข้าใจเหตุผลยอมรับในสถานะครอบครัวผู้ใหญ่อย่างเราควรยินดีกับน้องนะครับเรารู้จักน้องไม่ถึงครึ่งปีตามมารยาทพื้นฐานเราควรรู้เท่าที่น้องอยากเปิดไม่ควรก้าวก่ายพื้นที่ส่วนตัวของน้องแต่ถ้าอดใจไม่ไหวจริงๆอยากรู้ก็ควรรู้จักยินดีไปกับน้องไม่ใช่สอดแล้วเอานิสัยแย่ๆของตัวเองมาตั้งธงในใจว่ามันต้องเป็นอย่างนั้นว่ามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วพอไม่เป็นดั่งใจก็แสดงพฤติกรรมตามนิสัยส่วนตัวเองออกมาตามอักษรอย่างนี้มันจะเสียผู้ใหญ่อ่าทุกคนคะอันนี้นะคะคือเป็นโพสต์จากแฟนคลับท่านหนึ่งเนาะที่ออกมาอธิบายชัดเจนในเรื่องราวนี้เดี๋ยวแอดมินจะพูดให้ฟังกันสั้นๆทุกคนคะย่านีนะคะเคยบอกไว้แล้วว่าครอบครัวพ่อกับแม่ไปมาหาสู่กันไปมาหาลูกสาวส่งเงินให้ลูกสาวตามฐานะตามเงินที่มีอ่าตามแรงตามแรงกำลังตามแรงที่เรามีก็ส่งให้ลูกสาวทุกคนขาแล้วที่สำคัญเลยพ่อกับแม่น้องอ่าประมาณว่าแบบจบกันด้วยดีต่างคนต่างมีใหม่อย่างเช่นครอบครัวของทางพ่อคนใหม่ก็คือแม่เนาะแม่เลี้ยงน่ะก็มาพูดคุยกับแม่แท้ๆของน้องต้นข้าวเหมือนกันประมาณนี้แบบแต่ละคนต่างแบบพูดคุยกันไม่ได้มีอะไรมาบาดหมางกันนะทุกคนเนาะกับเรื่องราวนี้นั่นเองค่ะโอ้โหนี่แหละความรักความผูกพันทางสายเลือดประมาณนี้นะทุกคนค่ะเนาะอย่าดราม่ากันค่ะสงสารเด็กคนที่น่าสงสารที่สุดคือต้นข้าวสุปรียาที่ต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้เพราะ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี นะคะหลังจากที่ได้มีการฟังบางคนฟังก็เข้าใจ บางคนฟังไม่เข้าใจก็ออกมาวิจารณ์อีกครั้ง อย่างเช่นท่านนี้ค่ะบอกว่าไม่ให้ล้ำเส้น แล้วเอามาออกสื่อทำไม หลายคนหลายจังหวัด เนี่ยทุกคนคะมันจะมีอยู่แบบนี้ที่ออกมาพูดว่าเออทำไมอ่ะ ถ้าไม่อยากให้ล้ำเส้น อย่าเอามาออกสื่อสิ จะได้ไม่รับรู้ ประมาณเนี้ย ทุกคนค่ะ เอฟ ซี นะคะ ประมาณสักสิบคน คนจะเข้าใจอยู่ที่เก้า คนไม่เข้าใจอยู่ที่หนึ่งคนนี่แหละ อืม คือเป็นเศษเสี้ยวนะคะ ที่อาจจะแบบว่ารักเกินไปเหรอ อืม ประมาณนี้ รักแบบไม่รู้ขอบเขตของคำว่า เอฟ ซี นั่นเอง บางคนกับท่านนี้นะคะ บอกว่าการที่ลูกจะไปกับแม่หรือพ่อ ไม่ใช่เรื่องเสียหายเลยนะคะ ดีเสียอีกที่น้องได้เติมพลัง พลังความอบอุ่นจากพ่อและแม่บ้าง รักต้นข้าวนะ รักที่เสียงของน้อง ต้นข้าวยังต้องทางอีกยาวไกล ระหว่างทางเดินของย่านีพ่อและแม่ ของน้องคอยช่วยประคองน้องนะ ช่วยกันดูและคอยเป็นเกราะคุ้มกันให้ลูกสาว ให้เดินทางและเดินทางไปอย่างสง่างาม และขอให้ และก็อย่าขอให้อะไรหรืออะไร มาทำให้ต้นข้าวด่างพร้อยนะคะ ขอให้น้องต้นข้าวเป็นผ้าขาวสะอาดแบบนี้ไปนานเลย รักนะคะต้นข้าว เนี่ยทุกคนคะ เอฟ ซี ที่ดีเพิ่นจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร รักติดตามในผลงาน รักในตัวของน้อง ไม่ก้าวก่ายในส่วนที่น้อง หรือว่าในส่วนที่ศิลปินเขาไม่อยากให้รู้ ประมาณนี้ทุกคนคะ ถ้าใครนะคะ ไม่อยากให้ต้นข้าวสุปรียาไม่สบายใจ อย่าเลยค่ะทุกคนคะเนาะ รักให้ถูกวิธีอย่ามาอคติ ถ้าน้องได้มาเห็นได้มาเจอข้อความจากแม่ เอฟ ซี แฟนคลับที่เถียงกันเรื่องครอบครัวน้อง น้องคงไม่สบายใจ นั่นเองค่ะทุกคนคะเนาะเรื่องราวนี้ก็ฝากไปพิจารณาแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมให้มากๆกับเรื่องราวนี้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจหรือช่องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนค่ะ